ซานี่ไทยยนต์ผงาดขึ้นแท่นอันดับหนึ่งรถขุด สอง ปีซ้อน กินส่วนแบ่งตลาด สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซานี่ไทยยนต์ผู้แทนจำหน่ายเครื่องจักรกลหนักประเภทรถขุดดิน และงานวิศวกรรมโยธา แบรนด์ซานี่แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย นำโดยคุณยศวัฒน์เรืองลักษณ์ลิขิต ซี อี โอ ประกาศความสำเร็จผงาดขึ้นแท่นอันดับหนึ่ง สอง ปีซ้อน ด้วยส่วนแบ่งการตลาด สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันได้วางนโยบายและเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ สามพัน คัน พร้อมเผยกลยุทธ์ในการสร้างยอดขาย ด้วยการแนะนำผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ออกสู่ตลาด โดยเน้นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าให้กว้างมากขึ้น และขยายโชว์รูม พร้อมศูนย์บริการให้ครอบคลุมมากกว่าเดิม
ผลิตภัณฑ์ของซานี่ตอนนี้ที่ซานี่ไทยยนต์เป็นตัวแทนจำหน่ายก็จะมีตัวรถขุดตั้งแต่ขนาด สามตันไปจนถึงเจ็ดสิบตันนะฮะแล้วก็ปีนี้ก็จะมีตัว พันสองที่ที่เข้ามาทำตลาดนะครับแล้วก็มีรถตักซึ่งรถตักตอนปีนี้เนี่ยเข้ามาอีกสามรุ่นก็เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราเอาเข้ามาแล้วก็ชุดทำถนนนะครับรถบด รถเกตนะครับที่ที่เรามีมีอยู่แล้ว ครับแล้วก็อุปกรณ์ทำเข็มเจาะที่ เราก็เป็นที่หนึ่งใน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 ด้านเข็มเจาะมาหลายปีครับตัวผลิตภัณฑ์จุดเด่นของเราเนี่ยเป็นรถที่ทนทานนะแล้วก็มีอะไหล่แพร่หลายอยู่ในตลาดอยู่แล้วจุดเด่นก็คือลิขสิทธิ์ทางด้านการ ประหยัดน้ำมันของซานี่ที่เป็น สิ่งที่ตอบโจทย์ลูกค้าที่ประเทศไทยเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มี ตัวศูนย์บริการที่ที่ครอบคลุม ก็เราเป็นที่หนึ่งในตลาดประเทศไทยมาแล้วเป็นปีนี้เป็นปีที่สองนะครับโดยเฉพาะตัวหนึ่งสามห้าเนี่ย เรามี Market Share ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะครับ โดยในในภาคอีสานเนี่ย เรามี Market Share เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ถือว่าเป็นรถที่ คนไทยให้ความเชื่อมั่นมากที่สุดในในตอนนี้นะครับบริการหลังการขายเนี่ยเป็นเรื่องที่เราซีเรียสมากๆนะครับว่าเราต้องการให้ลูกค้าประสบความสำเร็จนะครับเราก็ต้องเอ่อรักษาคุณภาพการบริการซึ่งปีนี้เนี่ยเรามีเปิดศูนย์เพิ่มอีกสิบที่นะครับ เป็นยี่สิบที่ทั้งหมดแล้วก็จะมีสต็อกอะไหล่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ พันล้านนะครับเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่ เรามีนโยบายหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยว่าเราจะ ภายในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องไปให้ถึงลูกค้า ไม่เกินเจ็ดวันทุกเคสเนี่ยเราต้องซ่อมให้ได้ซึ่งปีนี้อาจจะขยาย ความรับผิดชอบโดยการ จะเริ่มเซ็นสัญญากับลูกค้าการันตี คุณภาพการบริการของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำที่สุดสำหรับการคาดการณ์ตลาดในปีนี้เนี่ยเราก็เสริมสาขาในส่วนในพื้นที่ที่เรายังไม่ครอบคลุมนะครับ เพื่อให้การบริการของเรารวดเร็ว แล้วก็เราตั้งเป้าว่าส่วนที่ Market Share ยังไม่ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็มุ่งหวังว่าเราจะจะขยายตลาดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ยอดขายเนี่ย เราตั้งเป้าไว้ที่ สามพัน คันนะครับ ก็ทางซานี่เนี่ยก็ได้รับความประสบความสำเร็จ ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะตอนนี้ที่ที่ ที่ ซานี่ทั่วโลกเนี่ย ใช้โมเดลของประเทศไทยไปไปเปิดตลาดในในในประเทศต่างๆนะครับ ในในปีที่แล้วเนี่ยทางซานี่ก็เป็นบริษัทที่ขายรถ ขุดเยอะที่สุดใน ในโลกนะครับ แล้วในประเทศไทยเนี่ย ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราก็เป็นบริษัทที่ อยู่ในต่างประเทศของซานี่ที่ Market Share สูงที่สุดของซานี่นะครับ เราเราก็เราก็ได้รับการยอมรับจากจากทั่วโลกนะครับ คือรถซานี่เนี่ยออกแบบตามการความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะครับ ก็ลูกค้าต้องการรถที่ทนทานแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็คืนทุนเร็วที่สุด นะครับอันนี้เป็นหัวใจที่ทำให้ รถซานี่เนี่ย ได้รับ ได้รับการยอมรับนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ รถตัวรถมือสองเนี่ย ก็ก็มีมีนโยบายจากทางเราว่าเราจะจัดสินเชื่อให้นะครับ แล้วก็ สามารถเอามา trade in ได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเป็นที่ต้องการของตลาด ถือว่าเป็นเป็นรถตลาดไปแล้วนะครับ ตอนนี้